สวัสดีครับสรรสร้างพลังงานต้นแบบวันนี้มีสิ่งดีๆที่เกิดจากมูลสุกรมาฝากครับ นั่นก็คือก๊าซชีวภาพ พลังงานทดแทนที่สำคัญของประเทศครับ ประเทศไทยมีฟาร์มเลี้ยงสุกรทั้งขนาดเล็ก กลางและใหญ่มากมาย คิดเป็นจำนวนสุกรประมาณ 10 ล้านตัว โดยมีปริมาณน้ำเสียจากมูลสุกรมากกว่า 80 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ซึ่งสร้างมลภาวะต่อสภาพแวดล้อมในชุมชนอย่างมากครับ กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ได้เริ่มสนับสนุนและส่งเสริมการผลิตการใช้ก๊าซชีวภาพขึ้น เพื่อนำมาเป็นพลังงานทดแทน และช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งด้านของเสียและกลิ่นเหม็น ทั้งได้ประโยชน์อื่นๆ เช่น ปุ๋ยอินทรีย์ นับว่าเป็นการสร้างมูลค่าจากของเสียอย่างคาดไม่ถึงครับ หากสามารถดำเนินการผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลสุกรทั้งประเทศที่มีประมาณ 10 ล้านตัว สามารถเปลี่ยนเป็นก๊าซชีวภาพที่มีมูลค่านับพันล้านบาทต่อปีเลยล่ะครับ โดยขณะนี้กองทุนได้ส่งเสริมก๊าซชีวภาพในฟาร์มสุกรไปแล้ว 858 โครงการ เป็นเงิน 1,380 ล้านบาท ได้ก๊าซชีวภาพ 169 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี คิดเป็นเงินถึงปีละ 758 ล้านบาทครับ อย่างเช่นที่ SPM Farm จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นผู้เริ่มใช้ระบบก๊าซชีวภาพในฟาร์มสุกรรุ่นบุกเบิก ตั้งแต่เมื่อกว่า 15 ปีที่แล้ว จนปัจจุบันมีปริมาณสุกรมากกว่า 100,000 ตัว มูลที่ได้นำมาผลิตก๊าซชีวภาพใช้ทดแทนพลังงานในฟาร์ม ประหยัดค่าพลังงานได้ถึง 3 ล้านบาทต่อเดือนครับ
ผมมีหลายฟาร์ม ยกตัวอย่างฟาร์มหนึ่งนะครับผลิตแก๊สได้ประมาณวันหนึ่งประมาณสัก 2,000 กว่าคิวนะครับผลิตไฟฟ้าได้ประมาณสัก 400-500 กิโลวัตต์นะครับเดือนหนึ่งประมาณ 250,000 ถึง 300,000 บาทประมาณนี้ครับ
ร่วมส่งวิธีอนุรักษ์พลังงานของคุณหรือชุมชนคุณ มาตามที่อยู่นี้ค่ะ